สวัสดีครับเซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์ครับ วันนี้ก็จะมาขอพูดนะครับ เกี่ยวกับนี่ครับ ข้างหลังเลยคอนเทนต์ข้างหลังเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวัวเลยนะครับ ที่มาที่ไปและก็ สรุปแล้วเนี่ยเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ ก็วันนี้ได้คำตอบจากผมแน่นอนนะครับ ผมจะเกริ่นตั้งแต่แรกๆที่ผมลงมือทำนะครับ ก็ตั้งแต่ปี 63 นะครับ ปี 63 กลางปีนะครับ เดือนกรกฎานะครับ ใช่กรกฎา ตอนนั้นเราก็จะเป็นโควิดนะครับ 19 นะครับ ระบาดกันทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่งประเทศไทยก็โดน เต็มๆนะครับ เนื่องจากเราก็มีนักท่องเที่ยว แล้วก็มีทั้งคนไทยเข้าออกเดินทางเข้าออกนอกประเทศนะครับ ก็มีที่มาที่ไปนะครับ ก็คือ มาตามอากาศเนาะโรคโควิดนะครับ เป็นสาเหตุหนึ่งในการตัดสินใจนะครับ วันนั้นก็รู้สึกจะปรึกษากับทาง พี่เขยกับน้องเขยว่า ถ้ามัน เกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะทำยังไงนะครับ เราจะหา กระเป๋าที่2นะครับ นอกจากงานประจำเราเนี่ยเราจะทำอะไรนะครับ ก็ คิดหลายโปรเจกต์นะครับคิดหลายโปรเจกต์ ได้คำตอบนั้นก็คือ พื้นเดิมเราเป็นลูกชาวนาอยู่แล้วนะครับ เราเป็นลูกชาวนานะครับ ก็มาทำงานประจำ ก็เกิดไอเดียเรื่อง เคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แล้วนะครับ ศึกษาใช้เวลาในการศึกษาดูคลิปนะครับ ดูคลิปต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องวัวเนี่ยครับ ช่วงนั้นก็ราคาก็เริ่มจะแรงนะ แรงแล้วล่ะ 63นะ ปี 64 ถึงจะบูมมากเลยครับ แพงมากนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ เลยตัดสินใจ เลี้ยงวัวนะครับ ก็เป็นวัวพื้นบ้านแหละวัวกลางเฟรมกลางนะครับ เป็นวัวขาวนะครับ ก็ ซื้อมาทั้งหมด4แม่นะครับ เมื่อกลางปี 63 นะ ซื้อมา4แม่ครับ ที่ผมซื้อมาก็ท้องสัก3แม่เลยนะครับ อีกแม่หนึ่งก็คือแม่สาวที่เป็นลูกของเขาในชุดนี้แหละครับ หลังจากที่ผมเลี้ยงนะครับ ใช้เวลาประมาณ6เดือนหรือ7เดือนนี่แหละ เขาก็คลอดมา3ตัวเลยนะครับ ที่ฟาร์มที่โรงเรียนก็คลอดมา3ตัว นะครับ ได้ลูกชาย2แล้วก็ลูกสาว1นะครับ นิดนึงก็ ก่อนที่จะนำวัวเข้ามาเนี่ย คือเรามองแล้วแหละพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับ เดิมเนี่ยมันเป็นสวนมะม่วงนะครับ ประมาณ20กว่าไร่เลยนะครับ ซึ่งผลผลิต เข้าใจนะครับว่าเวลาหน้าเทศกาลของเขาเวลาเก็บเกี่ยวของเขาแล้วเนี่ย มะม่วงนะครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์14นะครับ เบอร์สี่นะครับไม่ว่าเบอร์สี่ก็ ผลผลิตเนี่ย ถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาดูเนี่ยเขาจะไปซื้อที่สวนเลย โลละไม่เกิน7 บาท คุ้มไหมครับไม่คุ้ม ไม่ว่าจะเป็นฉีดยานะครับหรือก็ หลายอย่างนะครับ สารราด ยาครับก็ทุกอย่างทำหมดนะครับ ไม่คุ้ม ก็เลยตัดสินใจสร้างโรงเรือนก็ประมาณเกือบ 200,000 นะครับสร้างโรงเรือนเกือบ 200,000 แล้วก็ นำวัว4ตัวเข้ามาเนี่ย ไปเสร็จก็ประมาณ 140,000 นะครับ4ตัวนะครับ ซึ่งก็ ท้องทั้ง3แม่นะท้อง3แม่แล้วก็แม่3แม่หนึ่งที่พูดไปแล้วนะครับ พอเลี้ยงประมาณสัก 6-7 เดือน ก็ได้กำเนิดมาได้ลูก เพิ่มมา3ตัวได้ตัวผู้2แล้วก็ตัวเมีย1นะครับ เลี้ยงมาอีกประมาณสัก เกือบปีหนึ่งนะครับ ตอนก็คิดว่าตัวเองยังมีทุนอยู่นะก็ยังมีทุนอยู่ แล้วก็ผมก็ซื้อแม่ วัวที่ท้องแก่แล้วนะครับประมาณ8เดือนเกือบ9เดือนแล้ว ซื้อมาอีกแม่หนึ่งตัวนี้ก็เฟรมใหญ่มากเป็นวัวเชื้อกลมนะครับเป็นวัวเชื้อกลมนะครับ ซื้อมาตัวนั้นก็ประมาณ 50,000 เลยนะครับ เห็นไหมครับพอปี64ก็จะเริ่มแพงแล้วนะครับ แม่ประมาณ 50,000 นะครับซึ่งท้องผมก็ นำมาเลี้ยงประมาณสัก3อาทิตย์ก็คลอดกำเนิดเป็นลูกสาวโชคดีได้ลูกสาวนะครับ แล้วก็จะเริ่มมีแล้วนะครับเริ่มตอนนี้เริ่มมีวัว คือ ข้อดีของผมที่นำมาเลี้ยงแต่แรกๆคือแปลงสวนมะม่วงของผมเนี่ย ถ้าเป็นหน้าฝนมันจะรกมากนะครับ20กว่าไร่เนี่ยคือมันต้องจ้างคนมาตัดหญ้าฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรทั้งสารพัดเลยนะครับ แต่เมื่อผมนำวัวเข้ามาแค่ 4-5 แม่เนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับเขาเป็นเครื่องตัดหญ้าชั้นดีเลยนะครับ ช่วงนั้นนี่วัวผมเนี่ยโอ้โห สบายมากผมไม่ต้องนั่นเลยแค่มีหน้าฝนก็อาจจะมีแค่ฟางมา สำรองแค่นั้นนะครับ ให้วันละก้อน2ก้อนแค่นั้นเองนะครับ พอเริ่มเข้าสู่ปีที่3นะครับผมก็จะนำวัวไทกี้นะครับวัวไทกี้ ก็ราคาก็แพงนะผมซื้อมา2ชุดอะแม่ลูก2ชุดซึ่งเป็นตัวเมียทั้ง4ตัวเลยเนี่ย ซื้อมาตอนนั้นก็แพงนะถึง 50,000 นะครับ4ตัวนะ 50,000 ก็ถือว่าแพงซึ่งตอนนี้ก็คนละเรื่องคนละราคากันเลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาผสม เป็น C1 มาให้แล้วเป็นลูกบีฟมาสเตอร์มาให้แล้วนะครับ ก็สวยนะครับก็สวยนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเข้าสู่ปีที่3แล้วก็มา ลงทุนครั้งใหญ่เลยนะครับ ลงทุนครั้งใหญ่ก็ มาคิดคำนวณคือถ้าเกิดเราจะ บีดมันนะครับ มันต้องใช้เวลานานมากนะครับ ถ้าเราจะบีดนะครับ F1 ใช้เวลา 2 ปีอ่ะ2 ปีนะครับ ถ้าเป็น F2 ก็บวกเป็น 3 ปี 5 ปีแล้ว F3 บวก3 ปี F4 บวก3 ปี F5 บวก5 ปี ไม่ต่ำกว่า 10 ปีครับ กว่าจะได้เลือดร้อย ซึ่งมันใช้เวลานานมากนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้ในโรงเรือนของเราเนี่ยเป็นเลือดร้อยทั้งหมดนะ อันนี้ผมพูดถึงนะครับ ถ้าเราต้องการให้เป็นเลือดร้อยทั้งหมด ผมเลยตัดสินใจนะครับ ตูมเดียวเลยครับ ซื้อแม่เลือดร้อยมา ช่วงนั้น 10 เดือน ราคาก็โหดนะ พอ 65 นี่ราคา เริ่มโหดแล้ว 64 65 นี่ราคายังแบบโหแพงมากนะครับ ผมซื้อมาแม่นะครับ ที่ UN สนัดฟาร์มนะครับ ของพี่พรเนี่ย2กว่าเลยนะครับ ถือว่าแพงมากนะครับ ก็ หลังจากนั้นผลผลิตนะครับ เข้าสู่ปีที่ 4 นะครับ ปีที่ 3สิครับ เพราะว่าผมซื้อมา 63 ตอนนี้ 67ครับ 67 68 เนี่ย ก็จะมีวัวในคอกนี้ประมาณเกือบ18 ตัวนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยผมใช้นี่นะครับ ช่วงแรกๆผม ให้พ่อ ผสมพวกนี้ครับ ก็คือหลอดน้ำเชื้อเนี่ยมาผสม จ้างหมอนะครับ จ้างหมอมา เฉลี่ยแล้วเนี่ยตกหลอดหนึ่งประมาณ ทั้งการเดินทางทั้งค่าผสมทั้ง หลอด ที่เราไปซื้อมาเองนะเราไปซื้อมาฝากไว้กับหมอเนี่ยครับ ซื้อมาตุนไว้ที่ อุปกรณ์ของหมอเขาเนี่ยฝากไว้นะครับ น้ำเชื้อเนี่ยซื้อมาเป็นชุดเลยเป็น 12 โดสเลยเงี้ยครับ ซื้อมา ฝากไว้นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็ตกประมาณ 1,200 ถึง 1,500 ต่อหลอดนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างนั่นคือการลงทุนนะ สรุปแล้วก็คือเข้าสู่ปีที่ 4 ที่ 5 ปีที่ 4 เนี่ย ผมก็จะได้ F1 นะครับ ตอนนี้ยังเป็น F1 F1 อยู่ 3 ตัวและ F2 อยู่ 1 ตัวครับ ที่ผมได้ ผมได้ F2 เมื่อ สิ้นปีนะครับ สิ้นปีเมื่อวันที่ 29 ธันวา 67 นะครับ ผมได้ ลูกสาวพริกแดงนะครับพริกแดง SK 581 นะครับ สวยมากนะครับ เป็น F2 นะครับ แล้วก็ผมได้ F1 เนี่ยมา 3 ตัวนะครับ แล้วก็ผมได้ C1 C1 ก็คือ สายเนื้อครับ บีฟมาสเตอร์ นะครับเป็น ลูกสาวของ Tomahawk นะครับ ผม ทอมฮอกนี่คือน้ำเชื้อมาจากโชควาสนาฟาร์มนะครับ ผลผลิตตอนนี้ก็คืออยู่ที่สวนนะครับก็ประมาณนี้นะครับนึกประมาณนี้ คือหลังจากที่ผมลงทุนนะครับ ช่วงที่ผมลงทุนซื้อ แม่เลือดร้อยมาผมก็ ซื้อ พ่อคุมฝูงมาช่วงนั้นเข้ามาขวบหนึ่งนะครับ ซื้อมาจากลพบุรีเป็นลูกชายของ Fortinos 618 นะครับ Fortinos 618 ตอนนี้ก็สามารถผลิตสกอร์ได้แล้ว ก็ตอนนี้ทับไปได้ 3-4 แม่แล้วนะครับก็มารอดูผลผลิตเขาประมาณอีกสัก 4-5 เดือนก็จะเห็นผลแล้วหลังเมษาประมาณนะครับประมาณกรกฎามิถุ นากรกฎาก็จะเห็นผลแล้วนะครับลูกชายของเจ้าไมเคิลนะครับที่สวนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ สบายใจแล้วผมก็จะไม่ ให้หมอมาผสมน้ำเชื้อแล้วนะครับ ก็ให้เจ้าพ่อคุมฝูงจัดการเลยนะครับ แต่เหนืออื่นใดนะครับเรื่องการบริหาร จัดการเรื่องของ แปลงนะครับเรื่องของแปลงหญ้านะครับผม ที่สวนเนี่ยมี20กว่าไร่เนี่ยก็ทำ แบ่งออกประมาณ 3-4 ล็อกนะครับ ถ้าหน้าฝนนี่สบายมากนะครับ7วัน4-5 วันก็อยู่ล็อกหนึ่งแล้วก็ไปสลับอีกล็อกหนึ่งเนี่ย 4-5 ล็อกนะครับก็สบายสบายนะครับ หน้าฝนนี่สบายมากเลยไม่ต้องตัดหญ้าเลยนะครับเผลอๆอาจจะต้องตัดออกจากแปลงส้มโอผมด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าหน้าแล้งนะครับก็จะหนักไปทางฟาร์มแล้วก็ ที่ฟาร์มเนี่ยก็จะมีของเรื่องของกากน้ำตาลนะ ที่สำคัญผมจะซื้อกากน้ำตาลที่สุพรรณนะครับ ลิตรก็ลิตรหนึ่งนะครับลิตรหนึ่งก็ประมาณ10 บาทนะครับก็ซื้อประมาณ 2-3 แกลลอนเลยนะครับ ซื้อไปไว้แล้วก็ซื้อเกลือทะเลครับ กระสอบหนึ่งก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับกระสอบหนึ่งประมาณ30 กิโลครับ100 กว่าบาท ไปเก็บไว้ที่สวนนะครับแล้วก็ให้ทาง ตากับยายเนี่ยเขา เทใส่รางนะครับผสมเกลือแล้วก็ กากน้ำตาลราดใส่ฟางนะครับ วัวไม่ผอมนะครับ ส่วนนี้ผมก็ดูจากคลิปนะครับจากดูคลิปของ พี่ๆทั้งหลายที่ เราเข้าไปศึกษานะครับ อันนี้เคล็ดลับนะครับทำให้วัวไม่ผอมนะครับ เกลือมันก็จะมีประโยชน์นะ แล้วก็น้ำนะครับอย่าขาดนะครับน้ำผมก็จะทำเป็นลูกลอยเลยนะครับ ทำเป็นวงบ่อวงบ่อวงน้ำเนี่ย ทำเป็นลูกลอยแล้วก็ หมดเมื่อไหร่มันก็เติมนะครับใช้น้ำประปานะครับก็ลงทุนหน่อยนะครับใช้น้ำประปาเลยนะครับแต่นี้ก็ทำมาหันมาใช้ทำโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ เพราะว่าขยายสระขึ้นขยายบ่อน้ำให้กว้างขึ้นให้ใหญ่ขึ้นเพราะว่ารองรับสวนเราด้วยครับต่อไปก็ ผมจะทำเป็นเกษตรผสมผสานเนาะก็จะมีสวนส้มโอนะครับ สวนส้มโอประมาณ60ต้นมะพร้าวก็60ต้นนะครับส้มโอขาวแตงกวามะพร้าวน้ำหอมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ต้องไปดูแลนะครับต้องไปดูแล ก็5ปีแล้วนะครับ ได้กินแล้วล่ะครับแต่ว่า แมลงเยอะมากมะพร้าวเนี่ยต้องดูแลอย่างละเอียดเนาะ ถ้าใครมี ข้อมูลดีๆเนาะ ช่วยคอมเมนต์ผมลงหน่อยนะครับว่าลงที่คอมเมนต์ผมหน่อยว่า มะพร้าวเนี่ยที่มันลูกประมาณนี้แล้วมันหลุดนะครับ แล้วมันแดงมันไหม้อะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่ติดเลยอะติดจั่นติด เยอะมากแต่ว่าพอออกลูกนิดเดียวปุ๊บเนี่ยร่วงหมดเลยนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ คือ ผมอะเป็นเกษตรอินทรีย์นะผมก็จะใช้พวกน้ำส้มควันไม้ครับฉีดอาทิตย์ละครั้งเนี่ยผมไม่รู้มันพอไหมนะครับ ผมคิดว่ามันไม่พอหรอกนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดที่ ดูแล สวนมะพร้าวของท่านเนี่ย ช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่าควรจะใช้สารอินทรีย์อะไรนะครับ จะขอบพระคุณมากเลยนะครับ ต่อครับ แล้วอีกสำคัญหนึ่งอีก ที่สำคัญก็คือวัวเนี่ยนะครับที่ไม่ผอมก็คือเรื่องของพยาธินะครับเรื่องของพยาธิ ผมก็จะศึกษาอีกแหละนะครับแรกๆก็คือผมจะให้หมอมาฉีด จ้างหมอมาฉีด ปรากฏว่ามัน ค่าใช้จ่ายมันสูงมาก สูงมากครับ ผมก็เลยศึกษาเองนะครับศึกษาตามคลิปแล้วก็ผมไปดูวิธีการฉีดนะครับ ขอบคุณทางสันดาฟาร์มมากนะครับที่ให้คำแนะนำหรือวิธีการต่างๆในการดูแลเกี่ยวกับ พยาธิ ในสัตว์นะครับ อาจารย์สันดาฟาร์มก็บอกว่า คุณต้องทำพยาธิชุดใหญ่นะครับ อย่างน้อยนะอย่างน้อยเลยปีละครั้งนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีอะนะครับ สามครั้งปีหนึ่ง3ครั้งก็คือ4เดือนทำครั้งหนึ่ง วัวคุณจะแบบสมบูรณ์มาก วัวคุณจะดูดีมากถ้าเกิดวัวคุณ ราคาแพงๆนะหรือว่าวัวคุณที่สวยนะ ทำไปเลยครับ4เดือนทำพยาธิชุดใหญ่ไป ครั้งหนึ่งเลยนะครับ ที่สวนผมก็ ผมมี วัวเลือดร้อยหนึ่งแล้วก็พ่อคุมฝูงหนึ่งที่เป็นเลือดร้อยผมก็จัดการ 6 เดือนครั้งหนึ่งนะครับ พยาธิชุดใหญ่ก็จะประกอบไปด้วย พยาธิผิวหนังนะครับพยาธิผิวหนัง 1แล้วก็พยาธิเม็ดเลือดอันนี้สำคัญเลยนะครับพยาธิเม็ดเลือดนะครับ แล้วก็พวกพยาธิปากขอ พยาธิเส้นด้ายอะไรพวกนี้ครับ เขาเรียกว่าพยาธิชุดใหญ่นะครับ แล้วก็เรื่องของแมลงนะครับแมลง ถ้าหน้าฝนก็ ถ้ากางมุ้งได้นะครับกางเลยครับ บางทียาก็พวก ไล่แมลงเลยก็เอาไม่อยู่ครับใช่ก็เอาไม่อยู่นะครับแต่มันมียาตัวหนึ่งของลุงชาวฟาร์มเนาะที่มันลาดหลังข้างหลังนะครับลาดข้างหลังเนี่ย มันจะอยู่ได้ประมาณ6 เดือน ถ้าคุณสนใจก็ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ ผมจะลงนะครับว่าลุงชาวฟาร์มติดต่อที่ไหนก็ลุงชาวฟาร์มจะอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ ซึ่งจะใกล้บ้านผมผมอยู่ที่ชัยนาทนะครับไม่ไกลห่างกันประมาณสัก20 โลนะครับผม ก็จะไปซื้อพวก น้ำยาลาดหลังให้นะครับ ให้วัวผมทำให้วัวผมไม่ผอมนะครับ ขั้นตอนก็ประมาณนี้นะครับ แล้ว ถามว่านี่ เข้าไฮไลท์แล้ว ผม จะพอแค่นี้ หรือจะเดินหน้าต่อไป ผมก็ยังยืนยันว่านะครับผมยังจะเดินหน้าต่อไป ครับ เมื่อปีที่เข้าสู่ปีที่2ที่3เนี่ยวัวช่วงนั้นเนี่ยลูกวัวประมาณปีหนึ่งนะ ลูกวัวตัวผู้นะครับ ก็ยังจำหน่ายได้ตัวละประมาณ 20,000 กว่านะครับ ใช่ตัวประมาณ 20,000 กว่าซึ่งราคาก็ได้นะ ตกมาปีนี้นะครับวัว4ตัวตัวผู้เนาะยังไม่ถึงปีด้วยครับก็ประมาณสัก 7-8 เดือนหย่านมเงี้ย คือ แม่เขาก็เริ่มท้องแล้วนะผมก็เลยปล่อยนะครับ4ตัว 25,000 ครับ มันก็มีวัวที่เป็นบีฟมาสเตอร์ได้แหละซึ่งมันตัวเล็กเนาะมันยังไม่เต็มที่ครับแค่ 6-7 เดือนมันยังไม่เต็มที่ แล้วก็ พวกในฮ้อยนะก็เอามาไปขุนเขาก็ซื้อไปขุนนะครับไปเลี้ยงซื้อไปเลี้ยงต่อนะครับ ราคาช่วงนั้นวัวราคาช่วงปีใหม่6ต้นปีอ่ะก่อน สิ้นปีอ่ะสิ้นปี7 67นะครับ วัวราคานั้นตกมากซึ่งตอนนี้ก็ยัง ตอนนี้ถามว่าเริ่มดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะแถวภาคอีสานก็จะราคาก็จะขึ้นมา 1,000-2,000 แล้วล่ะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ แนวทางผมที่จะทำต่อไปก็คือ ตอนนี้ผมได้ F1 F2 C1 แล้วนะครับ ผมรอเมษานี้ก็จะเป็น ลูกเลือดร้อยตัวหนึ่งนะครับ แล้วผมมีพ่อคุมฝูงแล้ว ผมก็จะประหยัดในการ จ้างหมอมาผสมนะครับ ผสมน้ำเชื้อแล้วนะครับ ลดขั้นตอนไป แล้วผมก็มีพ่อวัวคุมฝูงแล้ว ผมดูแลเกี่ยวกับพยาธินะครับ ผมฉีดเองเลย ผมมีซองปฏิบัติการนะครับ ผม ตอนนั้นก็ให้ทาง น้องเขาเนี่ยจ้างเขาทำซองปฏิบัติการเลยนะครับ ซึ่งผมไปซื้อเหล็ก แป๊บครับเหล็กกาวไนเนี่ยมาทำเองเลย ก็ ตู้เชื่อมอะไรก็ทำเองได้นะครับ ก็ ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะเหมือนกัน เวลาจะ นั่นก็ ดึงวัวเข้าซองปฏิบัติการ2คน แล้วก็ทำการ พยาธิชุดใหญ่ หรือแม้แต่ ล้างมดลูกนะครับ หลังจากที่วัวคลอดล้างมดลูก ผมก็ทำได้หมดเลย ดูจากคลิปครับ ศึกษาได้ครับ เรียนรู้เองได้ ก็เป็นกำลังใจ ผมอยากเป็นกำลังใจให้คนที่จะสู้ต่อไปเนาะ ก็ ปีนี้กำลังดีแล้วนะครับ ปีหน้าผมว่า น่าจะดีขึ้นนะ ผมว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับ ชาวเกษตรนะครับ ที่เลี้ยงวัวทุกคนนะครับ เซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์ สวัสดีครับ